สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามารับชมเหรียญ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์พระศกจุดนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับสำหรับเหรียญนี้คือเหรียญนี้เป็นพระศกจุดที่มีเข็มครับ คือตอนนี้ อ่า พระยี่สิบห้านะครับ ที่หลายๆคนเก็บอาจจะนำออกมาสู่ตลาดกันเยอะนะครับ เลยมีพิมพ์ที่แตกต่าง แล้วพิมพ์ที่อาจจะหลายคนยังไม่รู้จักเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งพิมพ์หลักๆก็จะเป็นพิมพ์นิยมมีเข็มนะครับ พิมพ์สังคติจุดนะครับ พิมพ์พระศกจุดนะครับ พิมพ์หางหงส์นี่แยกชัดเจนเลยดูง่าย แต่สำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นพิมพ์พระศกจุดนะครับ แต่มีเข็มครับ ทำให้เกิดความสับสนกันนะครับ ใน ใน ในกลุ่มนักนิยมนะครับ ซึ่ง อ่า ถ้าเป็นเซียนพระรุ่นเก่านะครับ ก็จะตีพิมพ์นี้เป็นพิมพ์มีเข็มเลยนะครับ แล้วเพื่อน อ่า เพื่อนๆของผมนะครับ ในหลายๆคนนะครับ เขาก็เข้าใจผิดนะครับ ว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์มีเข็ม ก็มาพูดคุยกัน ผมก็เลยบอกเขาว่า จริงๆพิมพ์นี้ไม่ใช่พิมพ์มีเข็มนะครับ เป็นพิมพ์พระศกจุดนะครับ แล้วก็เกิดปัญหาทางด้านราคานะครับ เพราะจริงๆแล้วพิมพ์นิยมมีเข็มนะครับ ก็สากลอยู่แล้วครับ ว่าถ้าสวยผิวดี ราคาก็จะไปได้ไกลนะครับ คือราคาสูงนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ซื้อมาซื้อเข้าเท่านี้อาจจะไปเบ่งได้อีกนะครับ แต่ถ้าเกิดพลาดนะครับ ในการซื้อพิมพ์นี้นะครับ เป็น เป็นพิมพ์พระศกจุดนะครับ แต่เหรียญนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเป็นเหรียญแท้นะครับ เหรียญแท้ดูรายละเอียดโดยรวมแล้วคือเหรียญแท้นะครับ แต่ปัญหาที่เกิดก็คือว่ามีเข็ม ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ปัญหาครับ อาจจะเกิดจากในพิมพ์นะครับ มีเข็ม ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าพิมพ์นี้จะพัฒนากลายเป็นพิมพ์มีเข็มหรือเปล่านะครับ อาจจะเกิดจากการชำรุด อันนี้ข้อมูลยังไม่แน่นอนนะครับ แต่ตำหนิหลายอย่างใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะชำรุดชำรุดจนถึงขั้นไปเป็นพิมพ์มีเข็มนะครับ บล็อกอาจจะชำรุดได้ แต่ก็ยังไม่ยืนยันชัดเจนนะครับ แต่วิวัฒนาการอาจจะเป็นเช่นนั้นได้ แต่ปัญหาตอนนี้คือมีพิมพ์นี้ออกมานะครับ เป็นพิมพ์พระศกจุดนะครับ ที่มีเข็มนะครับ เลยซื้อกันผิดราคานะครับ ก็เลยอยากจะนำมาแนะนำกันก่อนนะครับ สำหรับเกรงว่าเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆนะครับ จะซื้อกันผิดราคาได้นะครับ เพราะพิมพ์นี้ถ้าสรุปชัดเจนแล้วสำหรับคนที่เล่นในกลุ่มที่เล่นนะครับ คือพระศกจุดนะครับ จะเห็นเด่นชัดนะครับ ว่าพระศกจุดยื่นออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ เม็ดเด่นชัดหนึ่งเม็ด ราคาก็จะ เรียกว่ารองลงมานะครับ จากพิมพ์มีเข็มนะครับ เพราะพิมพ์มีเข็ม ราคาจะสูงกว่านะครับ ถ้าได้ในสภาพสวยก็ถือว่ายังโชคดีนะครับ ถ้าได้พระศกจุดนะครับ ในสภาพสวย แต่พิมพ์มีเข็มนะครับ สภาพด้อยลงมาหน่อย อ่า ย่อ อ่า อ่า หย่อนลงมาหน่อยนะครับ ก็ยังมีราคาสามารถ สามารถไปขยับได้อีกนิดนะครับ แต่ถ้าเราซื้อติดเป็นพิมพ์พระศกจุดแล้วจริงๆ ราคาเขาจะเป็นรองนะครับ ก็คือกังวลใจเรื่องนี้นะครับ กลัวเพื่อนๆพี่ๆจะซื้อกันผิดพิมพ์นะครับ แล้วเล่นเป็นอีกพิมพ์หนึ่ง ถ้าเกิดในกลุ่มจริงๆ เขาก็จะเล่นกันอีกแบบนึง อยากให้ดูกันชัวร์ๆนะครับ พิมพ์มีเข็มนะครับ ตำหนิตามที่ผมได้ลงคลิปไว้เลย ย้อนดูได้นะครับ จะมีตำหนิประมาณไหนนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูพิมพ์พระศกจุดก่อนนะครับ ที่ ที่เป็น อ่า ที่กำลังสับสนกันอยู่นะครับ เนี่ยครับ ให้สังเกตใต้ฐานตรงนี้นะครับ จะมีเข็ม ซึ่งเข็มบางๆแบบนี้นะครับ ที่อาจจะเห็นไม่เด่นชัดเนี่ยครับ ก็มีอยู่ในพิมพ์มีเข็มนะครับ พิมพ์นิยมมีเข็ม ก็จะเป็นลักษณะ ขอให้มีเข็มนะครับ เขาก็จะเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมมีเข็มแล้วนะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับ เห็นเข็ม ก็ถือว่าเห็นได้ชัดเจนนะครับ ส่องก็จะเห็นเลยว่าเป็นพิมพ์มีเข็มนะครับ แต่เรามาดูรายละเอียดภาพรวมกันนะครับ นี่บริเวณใบหน้านะครับ ใบหน้าองค์ท่านจะมีเม็ดพระศกเด่นชัดเลยนะครับ เกินออกมานะครับ นี่ จะเป็นลักษณะพระศกเม็ดพระศกเด่นออกมาเลย นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุด ถ้าสมมุติคนเห็นว่ามีเข็ม สังเกตปุ๊บ หยิบขึ้นมาปุ๊บ ดูเข็มก่อนเลย ปุ๊บ อ้าว เรามั่นใจว่าเป็นพิมพ์มีเข็มแล้ว เราอุ่นใจแล้วครับว่าเราอาจจะได้ เราสู้ราคาได้ครับ มีเข็ม ยังไงเราก็จะสู้ราคานะครับ ถ้าราคาแรง แต่มาสังเกตตรงพระศกนะครับ ถ้าดูละเอียดจริงๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็จะไม่พลาดว่า อันนี้เม็ดพระศกนะครับ เกินลงมานะครับ เด่นชัด ส่วนเรามาดูพิมพ์มีเข็มนะครับ นี่นะครับ เม็ดพระศกจะไม่เห็นเด่นชัดนะครับ จะเนี่ยเรียบไปเลยนะครับ ไม่เห็นเม็ดพระศกเกินออกมานะครับ ต่อมานะครับ เราดูที่ประภามณฑลนะครับ สังเกตนะครับ ประภามณฑลด้านด้านซ้ายองค์พระนะครับ จะไม่ชนซะทีเดียวนะครับ ไม่ชนไหล ส่วนพิมพ์มีเข็มนะครับ จะชนนะครับ เนี่ยครับ อีกหนึ่งจุดที่มีความแตกต่างกัน ต่อมานะครับ อันนี้ อันนี้สังเกตชัดได้ด้วยตาเปล่าเลย บริเวณนิ้ว นิ้วโป้งนะครับ ด้านซ้ายมือองค์ องค์พระนะครับ จะงอ มีลักษณะงอเข้านะครับ เห็นเด่นชัดว่าเป็นงอเข้านะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เป็นพิมพ์พระศกจุดนะครับ มีเข็ม ลักษณะนิ้ว มีตุ่มนะครับ แต่ว่าไม่งอเข้าชัดเจนนะครับ ลองดูนะครับ เปรียบเทียบกัน นี่นะครับ จะเป็นลักษณะที่ยังตั้งขึ้นอยู่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ จะมีลักษณะงอเข้านะครับ ที่เห็นชัดเจนนะครับ ต่อมานะครับ มาดูตำหนิของพิมพ์พระศกจุดนะครับ ปลายนิ้วนะครับ ปลายนิ้วชี้ ปลายนิ้วชี้ พระบาทนะครับ นิ้วเท้า ด้านขวานะครับ จะมีขีดเกินออกมานะครับ มาทางพานทางฐานนะครับ จะชนขอบบัวเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ตำหนิชัดเจนเลยนะครับ คือพิมพ์พระศกจุดนะครับ ตำหนินี้นะครับ นี่นะครับ และต่อมานะครับ จุดสำคัญเลยนะครับ ที่ฟันธงว่าเป็นพิมพ์พระศกจุดนะครับ บริเวณซอกแขนเนี่ยครับ คือจุดที่จะชี้พระศกจุด นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นเหมือนเหมือนเหมือน เนี่ย ขีดสองขีดเนี่ยนะครับ บริเวณนี้ คือจุดชี้ฟันธงเลยนะครับ ว่าเป็น <coughs> พระศกจุดนะครับ คือจุดนี้เลย ถ้ามีอยู่ใน พระ ที่เราส่องนะครับ เนี่ยนะครับ เส้นขีดตรงนี้ ก็จะกลายเป็นพิมพ์พระศกจุดทันทีนะครับ ถึงจะมีเข็ม เราก็จะเรียกพิมพ์นี้ว่าพิมพ์พระศกจุด มีเข็ม เติมออกมานะครับ ซึ่งก็พบพบเจอน้อยนะครับ พิมพ์พระศกจุดมีเข็มนะครับ แต่ราคาก็ยังสู้พิมพ์นิยมมีเข็มไม่ได้อยู่นะครับ รายละเอียดโดยรวมนะครับ พระศกจุด พระศกจุดมีเข็มนะครับ อ่า ราคาก็จะ เป็นรองลงมาจากพิมพ์มีเข็มนะครับ อ่า ที่ทำคลิปนี้มากลัวว่า เพื่อนๆพี่ๆนะครับ จะซื้อผิดราคานะครับ เนี่ยครับ พระศกจุด ประภามณฑล อีกข้างหนึ่งไม่ชนนะครับ นิ้ว ลักษณะ ไม่ได้งอชัดเจนนะครับ ต้องงอเข้ามาเลยนะครับ จุดสำคัญนะครับ ตรงซอกแขนตรงนี้จะมีเส้น สองเส้นนะครับ เส้นขีด ตรงนี้จุดสำคัญที่แยกพิมพ์พระศกจุดเลยนะครับ ปลายเท้านะครับ มีเส้นขีดตรง ปลายนิ้วชี้นะครับ ฝั่งขวานะครับ ขององค์องค์พระนะครับ นี่นะครับคือพิมพ์พระศกจุด แต่ปัญหาคือตรงนี้นะครับมีเข็มนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญเก๊นะครับเหรียญแท้นะครับ เหรียญแท้นะครับไม่ได้เป็นอ่าไม่ได้ทำเก๊มาเป็นพิมพ์มีเข็มนะครับ หลายหลายคนอาจจะดูธรรมชาติปุ๊บแล้ว พอมาดูว่าตำหนิอ้าวทำไมนิ้วไม่งอนะครับทำไม รายละเอียดของพิมพ์มีเข็มไม่ชัดเจนนะครับต้องบอกก่อนว่าพิมพ์นี้คือพิมพ์ พระศกจุดนะครับไม่ใช่พิมพ์มีเข็มนะครับ ตำหนิเขาจึงเป็นตำหนิของพระศกจุด ปัญหาที่ที่เกิดการเข้าใจผิดเพราะมีเข็มอย่างเดียวนะครับด้านหลังนะครับ ธรรมชาติเหรียญคือแท้ครับ เส้นเสี้ยนนะครับ เส้นเสี้ยนในยันมีนะครับ รายละเอียดทุกอย่างครบคือดูแท้แล้ว แต่บางคนจะพลาดอยู่สองจุดนะครับก็คือพลาดว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญเก๊ เหรียญ เก๊มีเข็มนะครับอันนี้คือหนึ่งพลาดก็คือเราจะไม่ไม่จับมาคือพลาดเลยว่าเป็นเก๊ สองคือพลาดราคาเอามาแล้วซื้อมานะครับ แต่ซื้อหลุดเป็นพิมพ์มีเข็มนะครับก็จะซื้อแพงการปล่อยออกก็จะยากนะครับ จะพลาดอยู่สองจุดนะครับก็คือคิดว่าเป็นเหรียญนี้เป็นเก๊จริงๆเหรียญนี้แท้นะครับแต่มีเข็ม ประเด็นคือประมาณนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ หลายๆคนที่เก็บก็นำออกมากันเยอะนะครับพิมพ์เลยมีความหลากหลายของพิมพ์นะครับแต่อยากให้ให้เข้าใจในพิมพ์นะครับตำหนิของพิมพ์ถ้ามีตำหนิของพิมพ์ชัดทั้งหมดพระศกจุดชัดเจนนะครับ ก็จะเข้าพิมพ์พระศกจุดนะครับถึงแม้จะมีเข็มมานะครับ อันนี้คือรายละเอียดหลักนะครับรายละเอียดหลักคือตำหนิตรงซอกแขนนิ้วมืออันนี้รายละเอียดหลักแต่รายละเอียดย่อยก็คือความพิเศษนะครับ อันนี้จะเรียกว่าเป็นเหรียญพิเศษก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นพิมพ์พระศกจุด แล้วมีเข็ม แต่ในวงการน่ะความนิยมในการเล่นยังยังเป็นรองพิมพ์มีเข็มนะครับ ก็เลยอยากย้ำนะครับเพราะบางคนอาจจะซื้อผิดราคามานะครับ นี่นะครับ ดูตำหนิย้อนดูนะครับย้อนดูตำหนิที่บอกว่า อ่าตำหนิในพิมพ์นะครับว่าพิมพ์พระศกจุดมีอะไรบ้างนะครับพิมพ์มีเข็มตำหนิในพิมพ์มีอะไรบ้างนะครับ บางบางบางตำหนิอาจจะขาดหายแต่ดูภาพรวมนะครับอย่างพิมพ์มีเข็มบางจุดอาจจะขาดหายแต่เราดูดูธรรมชาติของเหรียญนะครับ ให้แท้ นะครับอันนี้ฝากไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ